ดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าคลิปนี้ พยากรณ์ครึ่งเดือนแรกเดือนตุลาคมกันนะคะ ลัคนาราศีมังกรเราต้องบอกว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยเราตามดาวกันก่อนเนาะมีแค่2ดวง เสร็จแล้วเราไปสรุปผลว่าเดือนนี้เราจะเจอในเรื่องอะไรการเงินการงานความรักสุขภาพเป็นอย่างไร มีทิศทางแบบไหนระวังตั้งรับอะไรจะมีเรื่องโชคดีแบบไหนแอดเล่าให้ฟังเราเริ่มต้นกันที่ดาวพระพุธนะคะ ยกเข้าสู่ราศีตุลนะคะ ตำแหน่งของพระพุธในราศีตุลเนี่ยเขาเรียกว่าคู่รื่นไหล เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานเจ้าชะตาในช่วงของครึ่งเดือนแรกเนี่ย เป็นการงานที่ราบรื่นและประสบความสำเร็จในหลายๆอย่าง ก็คือมี connection ที่ดีในช่วงระยะเวลานี้ที่มันเด่นขึ้น ก็ต้องเรียกว่าสำหรับบางคนเนี่ยที่จะเป็น คนพูดเก่งมีศิลปะในการเชื่อถือคือระยะเวลานี้คารมคมคาย ถ้าเป็นนักการทูตก็เอาตัวรอดได้นะคะ ถ้าเกิดทำงานอะไรที่มันเกิดความตึงเครียดในระยะเวลาก่อนหน้านี้ ระยะเวลานี้ต้องเรียกว่ารอยตัวเหนือปัญหา เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาการโฆษณาการประชาสัมพันธ์ ทำงานด้านสื่อเป็นนักเขียนนักประพันธ์เป็นคนที่จะต้องพูดต้องบริหารงานนะคะ ก็ต้องถือว่าช่วงระยะเวลานี้มีความสำเร็จค่อนข้างมาก ดาวพระพุธเนี่ยตำแหน่งเนี้ยแม้จะไม่ใช่เกษตรเป็นอุดเป็นอะไรต่างๆ แต่ก็เกี่ยวพันกับดาวศุกร์นะคะ พอเข้าไปเกี่ยวพันกับดาวศุกร์ก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้ดาวสองดวงเนี้ยผลักดันในเรื่องของหน้าที่การงานเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ ก็ต้องเรียกว่าเป็นสาริกาลิ้นทองจะพูดจะจาจะเจรจาอะไรในระยะเวลานี้ถ้าเป็นนักการเมืองก็ต้องเรียกว่าเป็นนักการคือ ประสบความสำเร็จอะนะคะ ลักษณะดาวอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าระยะเวลานี้มันตรีโกณร่วมกับพระอังคารนะคะ คือเจ้าชะตาเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานที่ใฝ่ใจไปในทิศทางที่ผิดกฎหมาย เท่านั้นแหละ เพราะมันมีโยกเกณฑ์ที่เป็นมุมไปเจอกับทั้ง3และ7นะคะ ดาวพุธเนี่ยไปเจอกับทั้ง3และ7เนี่ยอยู่ในเรือนกดุมภะ การงานที่หาเงินแบบผิดกฎหมาย หรือการงานที่ร่วมกันทำแบบผิดกฎหมายกับคนอื่น ต้องระวังตรงนี้นะคะ เพราะว่าบางทีก็มันมองเห็นช่องทาง แต่แอดมองว่าดาวพุธในเรือนที่10ด้วยความเป็นเกษตรตาของพระศุกร์ที่ดึงไว้เจ้าชะตาจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามันเป็นจังหวะของพระอาทิตย์ขึ้นในดวงเจ้าชะตา ภพเรือนที่10เนี่ยสำหรับแอดเป็นภพที่ให้คุณสูงนะคะเที่ยงตรงเพราะมันอยู่ตรงศีรษะพอดีเป็นภพที่ชี้ขาดในความสำเร็จของดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะเพราะฉะนั้นเป็นภพเรือนที่ให้คุณแรงมากนะคะแต่ด้วยความที่มันไปเกี่ยวข้องกับ3กับ7อ่ะมันเลยไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นักและดาว7มันมีลักษณะของการถอยหลังอยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีเพียงพระอังคารเท่านั้นที่อยู่ในทุสถานภพพระอังคารเป็นเรื่องของพันธุก็อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวการซ่อมแซมบ้านรถ ประกันรถหมดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปตามนั้นนะคะแต่ทีนี้ด้วยเนี่ยเขาทับกันอยู่เป็นลักษณะของการให้คุณของดาวศุภเคราะห์เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องที่ต้องต่อสู้อะไรก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่จะได้รับเกียรติยศชื่อเสียงความเคารพนับถือและการยอมรับนะคะช่วงระยะเวลานี้บางคนก็จะมีความรับผิดชอบในตำแหน่งหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจส่วนตัวงานรับจ้างเป็นข้าราชการทำงานมีตำแหน่งหน้าที่คือมันเพิ่มเติมขึ้นคือพระพุธเข้าไปเติมไปเติมไปเติมในระยะเวลานี้ต้องเรียกว่าสำหรับข้าราชการก็ต้องเรียกว่าเติมใจกันเลยนะคะเพราะนานๆครั้งที่ลัคนาราศีมังกรถ้าคุณสังเกตพุธกับศุกร์จะมาอยู่ในจังหวะของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงของเจ้าชะตานะคะเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้มังกรที่ผ่านมามักจะผิดมั่งพลาดมั่งไปไม่ถึงจุดในช่วงระยะเวลานี้ลองสังเกตแม้ดาวประจำตัวถอยหลังแอดว่ายังคงมีลุ้นโดยเฉพาะมังกรที่มีดาวประจำตัวถอยหลังอยู่แล้วต้องมีลุ้นในเรื่องที่ใหญ่ขึ้นนะคะทีนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพระเกศยกเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่9ตุลาคมเกตเข้าไปสู่ภพเรือนลาภะกระทุ้งซ้ำไปอีกนะในวันที่9ตุลาคมเพราะฉะนั้นการที่เกตเนี่ยเข้าไปสู่ภพเรือนลาภะมันหมายถึงมีผู้ใหญ่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีความผูกพันกับเพื่อนกับสังคมที่ส่งผลดีให้กับเจ้าชะตา เจ้าชะตาเกตในเรือนนี้ต้องทำนายเลยว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะอะไรเพราะว่ามันเกิดการสำเร็จในธุรกิจสำเร็จในรายได้สำเร็จในผลกำไรแต่เรื่องการเงินเนี่ยต้องดูกันก่อนเพราะว่าพระเสาร์ถอยหลังเจ้าตาต้องไปฟังตอนสรุปนะคะแอดรู้ว่าลัคนาราศีมังกรหลายคนมีปัญหาในเรื่องการเงินในตอนนี้ถ้าไม่ได้สะสมมามากพอนะคะหรือไม่ได้หุ้นส่วนที่ดีพอคู่ครองที่ดีพอระยะเวลานี้หืดขึ้นคอเหมือนกันสำหรับมังกรนะคะเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องการเงินพระเสาร์ถอยหลังในเรื่องการเงินแต่กันนั้นแล้วเรามาดูเรื่องผลกำไร ต่อไปในอีก2เดือนนี้ เพราะฉะนั้นมังกรเลยมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ กับเพื่อนฝูงกับสังคม กับคนต่างชาติกับคนแดนไกล หรือช่วงระยะเวลานี้ได้ไปพบเจอกับพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีครูบาอาจารย์หรือฆราวาสผู้มีธรรม มันเป็นช่วงระยะเวลาที่กำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นสำหรับชาวมังกร เพราะฉะนั้นเวลาที่เทพเกตสถิตในเรือนโชคลาภนะคะ เล็งกับดาวมฤตยูและเล็งกับดาวพฤหัส แต่คู่นี้มันถอยหลัง เจ้าตาอาจจะบอกอย่างนี้นะว่า อย่ากวนประสาทใครนะคะ อย่ากวน จุดๆๆใคร นะคะ เพราะว่าระยะเวลานี้ เจ้าตาไม่ควรจะมีปัญหากับใคร เพราะกำลังอยู่ในช่วงของการก้าวหน้าขยายตัวในธุรกิจการงาน แต่ก็เข้าใจแหละดาวประจำตัวถอยหลังมันก็จะป่วนๆหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นระยะเวลานี้มันมีเหตุที่ไม่คาดคิดเข้ามาได้ ในช่วงของครึ่งเดือนแรกตุลาคม เรียกว่าโชคลาภความสำเร็จในเรื่องการงานในเรื่องการเงิน แต่ชาวลัคนาราศีมังกรจะแมทบอกเอาไว้นะว่า ช่วงระยะเวลานี้ ถ้าทำบุญมาดี ทำเรื่องดีมาดี ทำกรรมใหม่ดี แม้จะมีบุพกรรมหรือวิบากกรรมอะไรที่มันแบกมา ระยะเวลานี้เรื่องโชคลาภความสำเร็จได้ นะคะ ได้มากอย่างน่าตกใจ เพราะฉะนั้นก็ เจ้าตาบอกทำตอนนี้ทันไหม แอดจะบอกว่า ดาวลักษณะแบบนี้จะส่งให้เกิดเรื่องของโชคลาภความสำเร็จก้อนใหญ่ได้ ปฏิบัติให้เยอะนะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงดวงดีมีโอกาสรุ่งเรืองจนถึงที่สุด เพราะฉะนั้นเจ้าตานะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีโชคอะ พระเกศที่มาในเรือนนี้ก็จะส่งผลให้เจ้าตาเปิดโชคกว้างขึ้น มีสิ่งลี้ลับเมตตาให้การสนับสนุน เพราะพระเกศเป็นสิ่งลี้ลับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่คุณคาดไม่ถึงเขาจะช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นระยะเวลานี้ก็จะมีลักษณะแบบนี้สนับสนุนช่วยเหลือให้เจ้าตาประสบความสำเร็จแบบเกินความคาดหมายนะคะ เพราะฉะนั้น สวดมนต์ภาวนาวิปัสสนากรรมฐานทำทุกสิ่งทุกอย่างทำจิตใจให้สงบ ทำไมแอดเตือนตรงนี้เพราะว่าดาวพระเสาร์ของคุณถอยหลังอะเรามาว่ากันแยกย่อยสรุปในเดือนนี้กัน ก็ต้องสรุปอย่างนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร เจ้าชะตาเนี่ยเราต้องบอกว่าสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรครึ่งเดือนแรกนะคะ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยพักองศา นะคะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมและจะอยู่อย่างเงี้ยไปจนถึง3พฤศจิกายน ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยคุณเครียดมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแหละบางคนมีปัญหาในเรื่องการเงิน และบางคนรู้สึกเครียด บางคนรู้สึกวิตกกังวล บางคนขาดความมั่นใจในตัวเองไปเลย แต่มันประคับประคองไปอีกแป๊บเดียว และด้วยเดือนตุลาคมนี้วันที่9ตุลาเห็นไหมคะ พระเกศเนี่ยยกเข้าสู่เรือนลาภะ นะ เพราะฉะนั้นเรื่องความวิตกกังวลต่างๆของเจ้าชะตาที่ตอนที่พระเกศอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย มันเบาขึ้น ความวุ่นวายใจมันสบายขึ้น แล้วเรื่องของการปากกัดตีนถีบตอนพระเกศอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยมันผ่านไป คือคุณต้องเข้าใจนะ ตอนพระเกศทับเรือนคิดมากย้ำคิดย้ำทำ พระเกศอยู่ในเรือนวินาศ โอ้โห ต่อสู้ในทุกเรื่องทุกราวมีปัญหาเข้ามาตลอดเวลา แต่พอพระเกศอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยแหละคือมุมที่ คุณได้พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว ผ่านมาแล้ว4เดือน เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดเขาเรียกว่าการขยับขยายที่ดีขึ้น ในส่วนของการงานเนี่ย ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนการงานนะคะ โคจรมีตำแหน่งเกษตราธิบดี มั่นคงแข็งแกร่ง ช่วงระยะเวลานี้ถ้าทำงานที่แบบว่าเป็นงานอิสระ ทำงานค้าขาย ระยะเวลานี้วุ่นวายเลยออเดอร์เข้า งานขึ้นเยอะ แต่การเงินเนี่ยมันอาจจะรับเป็นเครดิต หรือเป็นเรื่องของการต้องพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสัญญา เจ้าชะตาต้องดูให้ดี เพราะอะไร เพราะในเรือนการเงินของเราเนี่ย มันมีดาวถอยหลังคือดาวประจำตัว เพราะฉะนั้นดูเอกสารสัญญาให้ดี ดาวพระราหูอยู่ในเรือนนี้บางทีซื่อๆไม่ทันเขา เพราะอยู่ในเรือนที่มีเจ้าเรือนเป็นพฤหัส ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่ทันเขา เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างมากที่ช่วงระยะเวลานี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาในออเดอร์ต่างๆ การซื้อการขายในระยะเวลานี้ไปสั่งอะไรมามันได้เต็มจำนวนไหม ไปสั่งทอง5บาท10บาทมัน2สลึงมาไหมอะไรเงี้ยระวังนะคะ คนค้าขายเนี่ยแอดบอกเลยว่ายอดพุ่ง งานเยอะขายเก่งในช่วงระยะเวลานี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ดาวพุธอ่ะก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยเช่นกันเห็นไหมคะ เมื่อเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยเช่นกัน การงานมันพุ่งสูงขึ้นนะคะ ตัวเจ้าชะตามีโอกาสในการแบบบางคนถึงกับส่งออกระยะเวลานี้หรือการงานมันขยับดีขึ้นเนี่ย แต่มันเป็นอริด้วยต้องระวังเรื่องสุขภาพ เพราะว่ามันทำงานหนักไง เพราะว่าบางคนเนี่ย อย่างที่แอดบอกอะช่วงก่อนหน้านี้มีปัญหาในเรื่องของการเงิน การเงิน ลำบากอะ บางคนถ้าเกิดว่าคู่ครองไม่ดีคู่ครองแบบก็หาเงินไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าส่วนมากลัคนาราศีมังกรคู่ครองจะประคับประคองกันอยู่นะคะ สำหรับคนมีคู่ แต่สำหรับคนโสดล่ะ โอ้โห ก่อนหน้านี้ลำบากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องขยัน พอคุณมีช่องทางคุณก็เร่งจังหวะใหญ่เลยนะคะ มันเลยมีโอกาสที่แบบว่าจะต้องรับงานใหม่ รับงานหนัก รับงานเยอะ รับงานยาก รับทุกอย่าง เพราะมันมีช่องทางมากมายในเรื่องของการหาเงินมันเริ่มขึ้น บางคนมีงานที่ต้องไปทำให้คนอื่น บางคนมีคู่ค้าใหม่ บางคนหุ้นส่วนใหม่ เพราะฉะนั้นต้องพักผ่อนด้วย เดี๋ยวจะเจ็บไข้ไม่สบายนะคะ ศุกร์เกษตรควงกับพุธเป็นคู่รื่นไหล จังหวะดีของมังกรในเรื่องของการงาน แต่การเงินมันยังช้าๆอยู่ไม่เป็นไร ประคับประคองไปหลังวันที่3 ทุกสิ่งทุกอย่างขยับดีขึ้น เพราะดาวมันเริ่มหม่น พอดาวพระเสาร์เริ่มหม่น มันเป็นการบรรจุพลังงานต่างๆนะคะ เพื่อที่จะระเบิดอีกครั้งหนึ่ง คือไปให้สุดนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเสียของเจ้าชะตามีแค่ดาวประจำตัว ดังนั้นระมัดระวังตัวเองจะเจ็บไข้ได้ป่วย ระวังตัวเองจะย้ำคิดย้ำทำ ระวังตัวเองจะไม่มั่นอกมั่นใจในตัวเอง คำแนะนำของแอดคือเต็มที่กับทุกอย่าง ฝืนใจแล้วเชื่อมั่นตัวเอง รอบคอบแล้วทำลุยเต็มที่ แล้วคุณปล่อยวาง แล้วคุณรอรับผลสำเร็จที่เกิดขึ้น ด้วยใจที่คุณคิดไว้เลยว่าคุณทำเต็มที่แล้ว นะคะ ลัคนาราศีมังกร ในส่วนเรื่องของการเงินที่แอดบอกอะ ดาวพุธที่เข้ามาในเรือนกัมมะและอยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะคะ เป็นผลให้งานเพิ่ม สภาพการเงินดีขึ้น หนี้สินผ่อนคลาย รายได้เพิ่มขึ้นนะคะ เจ้าชะตามีโอกาสได้งานเพิ่มอย่างที่แอดมินบอก คือมันสู้มาเพื่อจะให้เงินมาใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยอะ และดาวเจ้าเรือนของเจ้าชะตาเดินถอยหลังอะ โดยเฉพาะดาวเจ้าเรือนวินาศ พฤหัสถอยหลังในเรือนปุตตะ บางคนระยะเวลานี้เอาของเก็บของสะสมต่างๆเนี่ยนำมาจำหน่าย นำมาขาย ถามแอดว่าได้เงินมากขึ้นไหม แอดก็มองว่าก็ได้เงินมากขึ้น แต่ว่าอาจจะมันเป็นการขายที่แบบอาจจะไม่ได้ราคา แต่ว่าได้เงินมาช่วยสมทบนะคะ ซึ่งต้องบอกชาวลัคนาราศีมังกรอย่างนี้ว่า ขอให้คุณประคับประคองตัวเองไป แล้วพระเสาร์เนี่ยจะมีพลังเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน ช่วงนี้บางคนบอกว่ากู้ยืมได้ไหมแอดได้ คุณมีเครดิต เป็นผลสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ มีเครดิตเลยแหละ ถ้าเป็นหนี้อะได้ แต่ถามแอดว่าอยากให้เป็นไหม ถ้ามังกรวางแผนทางการเงิน อย่าเพิ่งเป็นหนี้ โดยเฉพาะหนี้ที่มาจากเรื่องของความฟุ่มเฟือย การกินการใช้อะไรเงี้ย อะไรงดได้ให้งด เพราะสภาพการเงินยังอยู่ในจุดที่แอดว่า แอดมีความเป็นห่วงนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้สำหรับบางคนที่เป็นหนี้มากๆ ให้ไปเจรจาผ่อนผันชำระในสินเชื่อ อย่าหนีหนี้ อย่าตัดขาดกับเจ้าหนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารหนี้นอกระบบหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าจะเป็นหนี้เพิ่มอย่าไปกู้นอกระบบนะคะ ต้องประคองตัวเองไปก่อน และช่วงนี้เหมือนแอดบอกไง ดาวการเงินเนี่ย ดาวการเงินคือพระศุกร์นะคะ ไอ้ดาวการงานน่ะคือพระศุกร์ ดาวเจ้าเรือนปุตตะคือการลงทุน มันอยู่ในทิศทางที่ดีแล้ว และพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวการเงินของภพโลกด้วย ของประเทศด้วย เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้มันคล่องตัวขึ้น เจ้าชะตามีโอกาสได้เงินเพิ่มจากการหางานหรือหารายได้หลากหลายช่องทาง คนทำกิจการเองก็อย่างที่แอดมินบอก มันค่อนข้างลำบากไม่ราบรื่น คุณต้องดูเอกสารสัญญา และบางทีมันเหมือนต้องง้อลูกค้า ถูกเขาต่อจนแบบโอ้โหนะคะ คือแอดจะบอกว่าคุณอาจจะต้องรอจนพระเสาร์คล่องตัว เปลี่ยนจากพักไปมนหลังวันที่3ขยับดีขึ้น สะสมขุมกำลังเพื่อระเบิด ดังนั้นช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลาที่มังกรไม่ควรฟุ่มเฟือย ต้องวางแผนทางการเงินเป็นสเต็ปไปเลยเดือนนี้เดือนหน้าเดือนโน้น วางให้ดีนะคะ หลังพฤศจิกาทุกสิ่งทุกอย่างจะขยับราบรื่นขึ้นนะ ดาวประจำตัวเดินปกติอยู่ในภพเรือนสัตว์ อยู่ในภพเรือนกดุมภะ ในส่วนของความรัก ความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบเจอคนที่เข้ามาสัมพันธ์กับคุณด้วยเรื่องการงาน และการเข้าสังคม ดาวเจ้าชะตาเนี่ยโดยรวมเนี่ยแอดมองนะคะ เจ้าชะตา ช่วงระยะเวลานี้บางคนเนี่ย มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนความรู้ มีโอกาสไปอบรม มีโอกาสเดินหน้าไปพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตนเองอะไรก็ช่าง มันมีคนเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือบางทีมันจะมีคนอายุน้อยกว่า หรืออาจจะเป็นลูกน้องในที่ทำงาน คนอายุน้อยกว่า หรือเด็กใหม่ในที่ทำงานเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะ แต่อย่าไปเจ้าชู้หรือไปทำอะไรที่มันนะผิดทำนองคลองธรรมละกัน ถ้าแบบว่าเป็นผู้ใหญ่มากๆ เรามีครอบครัวแล้วก็อย่าไปยุ่งกับลูกน้องนะคะ ทีนี้คนที่เป็น คู่สมรส และมีคนรัก คนที่ไม่โสดอะ ระยะเวลานี้แอดว่ารักกันดีนะคะ เป็นจังหวะที่รักกันดี แล้วก็พูดคุยกันรู้เรื่องนะคะ ช่วงระยะเวลานี้มีข่าวดีสำหรับคนที่รอบุตรหลานบริวาร และมีข่าวดีสำหรับเรื่องของการขยับขยายโยกย้ายถิ่นฐานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนพันธุแม้จะมีเป็นอริแต่มันเข้ามาสู่เรือนกรรมะแบบเป็นเกษตรนะคะ บางคนจะปรับเปลี่ยน บางคนจะไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนี่ย ก็มีโอกาสได้ไปในช่วงระยะเวลานี้ ส่วนการเจ็บไข้ได้ป่วย แอดมองว่าให้ระวังอุบัติเหตุที่สุด แล้วก็ที่ต้องระวังคือแอดต้องบอกเจ้าชะตาอย่างนี้นะคะ คือด้วยเกณฑ์ของดาวพระอังคารกับดาว3เนี่ย ตรงกันระวังเสียเงินเสียทอง ในเรื่องของอุบัติเหตุ หรือช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์ของการทำประกันอะไรนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของภัยธรรมชาติ พายุอะไรเงี้ยนะ ฝนฟ้าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อีกไม่กี่วันแอนว่าก็คงจะหมดไปแล้วก็ ปลอดภัยขึ้นในเรื่องของภัยธรรมชาติเนาะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาแล้วราศีมังกรก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ ระวังในเรื่องของความใจร้อน ระวังในเรื่องของคนที่ทำงานกับ อาวุธยุทโธปกรณ์ และที่ระวังที่สุดระยะเวลานี้นะ 3 กับ 6ระวังเกี่ยวกับเรื่องของคนอายุน้อยกว่าในที่ทำงานนะ ทำให้เกิดความเสื่อม ทำให้เกิดเนี่ยมีปัญหาเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณไปมีความสัมพันธ์กับคนอายุน้อยกว่าในที่ทำงานในแบบผิดศีลธรรมเนี่ย ถึงกับแบบว่าโดน พูด เสียหาย ผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนอะไรแบบนี้เลยอะนะคะ ดังนั้นเจ้าชะตาระมัดระวังให้ดีแล้วแอดบอกเลยว่า คู่ครองคนรักจับได้ในทันที บ้านแตกสลายขาดในขณะที่บอกโอ้ตอนนี้กำลังรื่นเริงรื่นไหลนะ ไปไหนไปกันนะ มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวกับคู่ครองคนรักด้วย ก็ระมัดระวังยับยั้งอารมณ์อะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องก็ยับยั้งจิตใจนะคะ ไปในทิศทางที่ดีเถอะนะคะ ลัคนาราศีมังกร แต่ก็เข้าใจแหละ ดาวเสาร์กำลังถอยหลัง เพราะฉะนั้นคุณเข้าใจตัวเองก่อน ว่าระยะเวลานี้ดาวเสาร์ถอยหลัง ในเรือนการเงินมันอึดอัดเรื่องการเงินมันเครียดมันวิตกกังวลอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะ สามารถทำในสิ่งต่างๆที่มันผิดศีลธรรมได้เพราะว่าดาวเสาร์คุณถอยหลังนะพอคุณเข้าใจแล้วคุณจะต้องมีความยับยั้งชั่งใจนอกนั้นเนี่ยมันเป็นทิศทางที่ขยับดีขึ้นทุกเรื่องเลยนะคะลัคนาราศีมังกรก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่หวังที่ตั้งใจนะคะทุกเรื่องที่ปรารถนาก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ ก็ขอบพระคุณสำหรับการฟังมาจนถึงนาทีนี้ขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิกการแชร์คลิปและการส่ง Super Thanks พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ